คิดถึงบ้านจัง ไม่ได้กลับมานานแล้ว นี่เป็นถ้อยคำที่เคยผุดขึ้นมาของผู้ชายคนหนึ่ง คุณโคสิทธิ์ แสวงสุข อดีตพนักงานบริษัท ซึ่งได้ตัดสินใจกลับบ้านหนองสนิทจังหวัดสุรินทร์ และตั้งใจทำเกษตรอินทรีย์ โดยชักชวนชาวบ้านเลิกใช้สารเคมีในภาคการเกษตร นับจากวันที่เริ่มต้น จากบ้านของตนเองสร้างสัมพันธไมตรีกับกลุ่มชาวบ้านเล็กๆ และวันนี้ได้ก่อร่างสร้างตัวอย่างเข้มแข็ง กลายเป็นสหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์หนองสนิทจำกัด ที่สร้างคุณภาพชีวิตของชาวบ้านให้ดีขึ้น ได้ผลผลิตอินทรีย์ที่หลากหลาย และนี่จึงเป็นชีวิตและเรื่องราวดีๆของชุมชนแห่งนี้ ซึ่งที่นี่ใช้แนวคิดในการจัดการพื้นที่เกษตรด้วยการจัดสรรน้ำ เพราะหากมีน้ำ เกษตรกรจะสามารถปลูกพืชผลได้ตลอดทั้งปี ดังนั้นชุมชนที่เข้มแข็งจะต้องเริ่มวางแผนการผลิต ปลูกผักและผลไม้หลากหลายชนิดให้ตรงกับปริมาณความต้องการของตลาด และท้ายที่สุด อาหารพื้นบ้านหรือ local food เช่น ผักผลไม้และของกินอร่อยๆ จะยังคงความสดใหม่อยู่เสมอ เพราะถูกส่งตรงมาจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ณ ตลาดจริงใจในราคาย่อมเยา ที่จะทำให้ผู้ผลิตได้พบกับผู้บริโภคโดยตรง นับเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการลดการขนส่งอาหารในระยะทางไกลๆ แล้วคุณทราบไหมคะว่าเขาทำได้อย่างไร
เมื่อหลายสิบปีก่อนนี่ใช้เคมีค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพคนในตำบลนะครับ เราก็เลยจัดกลุ่มรวมตัวกันเพื่อที่จะทำในเรื่องของอาหารปลอดภัย จริงๆเราคำนึงถึงสุขภาพของคนในชุมชน แล้วก็ มาทำอินทรีย์เพื่อมันมันสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของรายได้ของชุมชนนะครับ ขั้นแรกนะครับเรามีการให้เกษตรกรมาสมัครด้วยตัวเองนะครับ ว่าจะเข้ามาร่วมกับเกษตรอินทรีย์กับเราไหมพอเข้ามาเราก็มีการจัดกระบวนการฝึกอบรม โดยที่เราดึงภาคีเครือข่ายจากเกษตรตำบล เกษตรจังหวัด ราชมงคล อีสาน สุรินทร์นะครับ เข้ามาร่วมในการฝึกอบรมให้เกษตรกร ทำในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเราตรงนี้เราได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิทนะครับ ที่เป็นตัวเชื่อมประสานให้ให้ให้ทุกหน่วยงานเข้ามาครับ
จากเดิมที่จังหวัดสุรินทร์ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรเป็นประจำทุกปี เนื่องจากไม่มีระบบการกักเก็บน้ำ จึงทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่จะมีรายได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง เมื่อหมดฤดูการเก็บเกี่ยวต้องออกไปขายแรงงานยังต่างจังหวัดเพื่อให้มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว ด้วยเหตุนี้ทางจังหวัดสุรินทร์จึงผลักดันโครงการโคกหนองนาโมเดลให้เกิดขึ้น เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรในพื้นที่ให้มากที่สุด ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าปีละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้โคกหนองนาโมเดลจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ภายใต้ความร่วมมือกับนักวิชาการ หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และเกษตรกรในการแลกเปลี่ยนความรู้ พร้อมทั้งช่วยกันออกแบบและขุดสระน้ำเพื่อการเพาะปลูกโดยนำแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ อันเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และโครงการโคกหนองนาโมเดล ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระราชทานให้กับประชาชนได้นำมาประยุกต์ใช้ ผสานกับวิถีดั้งเดิม เพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิต และความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ในที่สุด
โคกหนองนานะครับ เราทำเพื่อเพื่อที่ จะให้ระบบนิเวศ หมายถึงว่ามีโคก มีโคกก็คือบนโคกเราจะปลูกพวกไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกผักแล้วก็มีปศุสัตว์นะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับ ในส่วนคลองไส้ไก่หรือว่าเป็นสระพักน้ำตัวนี้ก็จะเป็นช่วยให้ระบบราก ของพืชสามารถถึงน้ำได้ เพราะว่าคลองไส้ไก่มันจะรักษาความชื้นตลอดตลอดทั้งทั้งโคกนะครับครับตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่อง การจัดการน้ำที่ดีนะครับ ถ้าถ้าเราทำตามวิธีที่ที่ถูกต้องนะครับ มันมันช่วยแก้ปัญหาได้
ด้วยเหตุนี้ทางจังหวัดสุรินทร์จึงให้พื้นที่ของสหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์หนองสนิทจำกัดเป็นโมเดลของโคกหนองนาในการบริหารการใช้ที่ดินทำกินให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยยึดแนวทางการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมทั้งยังให้สมาชิกเกษตรกรนำโครงการโคกหนองนาไปใช้ในพื้นที่เกษตรของตน
เดิมทีตรงนี้นะครับก่อนที่จะมีโคกหนองนานะครับ แปลงผักตรงนี้เป็นเป็นจุดหกไร่นะครับเป็นผักรวมนะครับที่เราทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วทางท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลากท่านได้เข้ามานะครับดูพื้นที่นี้แล้วก็เอาพื้นที่นี้เป็น หนองสนิทโมเดลในการทำเกษตรอินทรีย์ครบวงจรของจังหวัดสุรินทร์อนาคตนะครับทางเราเราเราจะมีวางแผนในในส่วนของการผลิตผักส่ง โมเดิร์นเทรดนะครับก็คืออาจจะเป็นท็อป หรือห้างอื่นๆนะครับ ซึ่งจะโคกหนองนานี่ก็สามารถ จะมาผลิตผักแล้วก็ส่งให้เราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้เราได้แวะเวียนมาพบกับเกษตรกรในตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ และที่นี่เราได้พบกับสวนเกษตรของคุณป้าระเบียบอยู่เย็น เป็นหนึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา ซึ่งตลอดทางเดินเข้าสวนของคุณป้าระเบียบ จะเป็นทางลอดซุ้มบวบตลอดทางยาว ด้วยพื้นที่โครงการจำนวน หก ไร่ ซึ่งแบ่งเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำจำนวน หนึ่งจุดแปด ไร่ มีความจุที่บ่อรับน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร โดยรอบๆของสระน้ำ คุณป้าจะปลูกพืชหลากหลายชนิดเอาไว้ เช่นมะม่วง มะเขือ และกล้วยหอมที่ปลูกไว้เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับพืชอื่นๆ คุณป้าระเบียบได้วางหลักในการบริหารสวนแห่งนี้ให้มีความเรียบง่าย โดยพยายามให้เกษตรกรมีรายได้แบบรายวัน รายเดือน และรายปี จากการขายผลผลิตที่มีอยู่หลากหลายชนิด
แต่เดิมก็ทำนาค่ะ แต่ทำนาเกษตรอินทรีย์ ซึ่งทำนาเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่ปีห้าสาม ค่ะ ก็ถ้านับมาก็เกือบสิบปี ทีนี้ ว่าการปลูกผัก ก็เราปลูกแต่ในบ้านเฉพาะกินค่ะ ก็มาเพิ่งเริ่มเมื่อ ปีหกสาม ซึ่ง ท่านผู้ว่าท่านลงมาลงที่แปลงของสปก.โนนงิ้ว ท่านบอกว่าอยากให้เกษตรกร หลังจากที่ทำนาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้ามีแหล่งน้ำก็ปลูกผักปลูกอะไรได้นะคะ ก็เลยอยาก เพราะว่าเราก็ไม่มีน้ำมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ ทีแรกก็ทำสระนู้นสระที่ใต้ ก็ได้ส่ง ส่งพืชผักอินทรีย์นะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่มี ก็ทำทางนู้นก่อนก็ได้ได้กิน จากการก่อนก่อนที่จะได้ขายก็ได้กิน แล้วก็ได้ให้ กับเพื่อนฝูงกิน แล้วก็เครือญาติ เหลือแบ่งปันแล้วก็ได้ขาย ในการทำก็มีหลักการค่ะ มีเหตุผลพอประมาณตน เพราะว่าหนึ่งเราก็รู้จักคิดรู้จักการวางแผนว่า เราอยู่เมื่อก่อนเรายังไม่รู้จักการวางแผนแม้กระทั่ง การที่เราทำผักเราก็ต้องมีการวางแผนว่าเราจะส่ง เวลาไหน ฤดูกาลไหนที่จะส่งผักประมาณนี้นะคะแล้วก็ วางแผนในการ ใช้ชีวิตในครอบครัวมีการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายรู้ว่าตัวไหนสิ่งไหนที่ควรใช้สิ่งไหนที่ไม่ควรใช้คือเรามีทุกอย่างเลยถ้าสมมุติว่า สิบยี่สิบ ปีตรงนี้มันจะเป็น อาหารซึ่ง หนูคิดว่าหนูมีทุกอย่าง
เมื่อความคิดเปลี่ยน ความสุขก็เริ่มเข้ามา และมากขึ้น มากขึ้น นี่เป็นคำบอกเล่าของคุณป้าระเบียบ ที่วันนี้สวนของคุณป้าเป็นวิถีนำร่องให้กับชีวิตตนเองและคนอื่น ให้อยู่เย็นเป็นสุข นับเป็นความภาคภูมิใจ จากเกษตรกรที่ไม่เคยมีอะไร แต่กลับมีน้ำเพื่อทำการเกษตรได้ทุกฤดูกาลซึ่งอีกไม่นานผลผลิตในพื้นที่แห่งนี้ ทั้งผักและผลไม้จะถูกส่งตรงมาถึงมือผู้บริโภค ให้ได้ไปซื้อไปบริโภคได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกัน
อันดับแรกที่เปลี่ยนที่สุดคือมีมีกินทุกอย่างที่อยากกินอันดับที่สองก็ได้ได้ไปเรียนศึกษาหาความรู้แล้วก็เอา ศึกษาความรู้นั้นไปแจกเพื่อนๆภูมิใจแบบหนึ่งเราได้กินเองและอยู่กับครอบครัวไม่ได้ไปไหนถ้าไม่มีการอบรมเราก็จะอยู่ในสวน ตื่นขึ้นมาก็จะมองเห็นของของเรา ที่มันมีความภาคภูมิใจว่าเราสร้างมากับมือ แล้วก็ได้กินอาหารที่สร้างมากับมือด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็คืออยากขอบคุณทุกหน่วยงานราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่า แล้วก็กลุ่มเกษตรกรทุกท่านที่ให้โอกาส เป็นเป็นที่แรกค่ะ อันนี้คืออยากขอบคุณมาก ก็มันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นและเปลี่ยนความคิดพอเปลี่ยนมาก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ซึ่งกลับกับตอนนั้นคือไม่คิดว่าจะได้มาอยู่จุดนี้แต่พอมาอยู่จุดนี้แล้วคือมีทั้งอาหารมีทั้งปลาพืชผักอะไรทุกอย่างมีหมดปศุสัตว์ก็มีมีทุกอย่างในโคกหนองนาค่ะก็ ภูมิใจ กับเป็นเกษตรกรคนแรกที่ ให้โครงการนี้มา
จากเดิมเดิมทีเขาเองเขายังมองไม่เห็นว่าหลังจากทำนาแล้วเขาจะทำอะไรนะครับ อพอมีโคกหนองนามาเขาก็จะมีในเรื่อง รายได้จากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงปลา นะครับแล้วก็ปลูกผัก แล้วก็จะปลูกในเรื่องของผลไม้คือถ้าใครมีโคกหนองนาเราจะเอา แผนไปให้เขานะครับแล้วก็ให้เขามาส่งเราก็จะรับซื้อขอให้ทำเป็นอินทรีย์เท่านั้นนะครับ มันมันมันตอบโจทย์แก้ก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่าไปมองในเรื่องของรายได้แต่ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงเราทำแค่พอเพียงเราอะในโคกหนองนามันสามารถอยู่ได้อนาคตนะครับตรงนี้เราจะเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับที่ที่เรากำลังจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ครบวงจรนะครับซึ่งจะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบหมดนะครับซึ่งเราจะไปเชื่อมกับทางโคกหนองนานะครับ ว่า ตรงนี้มัน เราจะทำเป็นที่รับซื้อที่รวบรวมที่จำหน่ายให้กับสมาชิกที่เป็นโคกหนองนาด้วยแล้วก็สมาชิกสหกรณ์ด้วยแผนที่เรามองไว้ เราอยากให้ชุมชนตำบลหนองสนิทเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำเกษตรให้หันมาทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เพราะเราเห็นความสุขที่มันเกิดขึ้นกับเกษตรกรนะครับที่เขาได้รับจากการขายผักได้รับจากการจำหน่ายสินค้าตอนที่ เขามาดูงานอะไรเงี้ยครับมันเห็นรอยยิ้มมันเห็นความสุขของเขาเราก็มีความสุข เรามีความภูมิใจมากเลยนะครับที่ ที่เราได้มีส่วนนะครับ ร่วมกับทางอบต.หนองสนิทนะครับที่ เรามาทำตรงนี้มาทำเป็นโมเดลให้สำหรับ เกษตรอินทรีย์ ครบวงจรถ้าตรงนี้มันเป็นจุดเรียนรู้มันจะมีฐานต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่เรากำลังจะทำอยู่ คือเกษตรกรสามารถเข้ามาแล้วก็ มาศึกษาได้นะครับคือจะได้กลับไปแล้วทำได้เลยคือหลักๆการทำเกษตรอินทรีย์ถ้าเรารวมกลุ่มกันได้นะครับมันมันสามารถ ขับเคลื่อนของการทำเกษตรอินทรีย์ได้แน่นอนครับ
และนี่คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของโครงการโคกหนองนาโมเดลที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ ที่หน่วยงานทุกภาคมีส่วนร่วมกับชุมชนในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำให้สามารถเพาะปลูกได้และมีรายได้ตลอดทั้งปี ทั้งยังเกิดการผลักดันศักยภาพของเกษตรกรไทยด้วยการสร้างสรรค์ผลผลิตที่ดีจากท้องถิ่นให้คนทั่วไปได้รับรู้มากยิ่งขึ้นไม่เพียงเม็ดเงินที่จะกระจายสู่ชุมชนโดยตรง แต่มันคือการสร้างความภาคภูมิใจอย่างเต็มเปี่ยมให้กับผู้ผลิตผ่านรอยยิ้มที่มีความสุขของเกษตรกรทุกคน มาร่วมสร้างสรรค์ความสุขให้เกิดขึ้นในสังคมไทย กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส